กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ Giff me five นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อสุขภาพค่ะพี่ตั้มค่ะแต่ว่าวันนี้เราพูดคุยกัน2คนเนี่ยเรียกว่าเดี๋ยวจะไม่จุใจนะคะวันนี้นะคะมดเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะด้านผลิตภัณฑ์ของบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดนะคะคุณพนิดาบริสุทธิ์หรือว่าคุณเป้ค่ะสวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะ
ครับหมดครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป้ครับ
วันนี้เชิญคุณเป้มาโดยเฉพาะพูดคุยเรื่องนี้เลยนะคะเพื่อให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
เราคุยกันเรื่องของผิวแห้งริ้วรอย
ริ้วรอย
ริ้วรอย
เป็นเรื่องที่สุภาพสตรีกลัวที่สุด
ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วค่ะคุณเป้มีอะไรมาแนะนำโอ้โหนี่เพียบเลยวันนี้
เชิญเลยครับ วันนี้มาเป็นกองทัพเลยเชิญครับ
เพียบเลย ก่อนอื่นเป้ขอเท้าความถึงริ้วรอยก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะว่าริ้วรอยเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภท อย่างเช่นริ้วรอยที่เกิดจากผิวแห้งเนี่ยก็จะเป็นริ้วรอยก่อนวัยนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
อืม
ก็คือผิวแห้งสูญเสียความชุ่มชื้นคอลลาเจนก็จะถูกทำลายได้ง่ายนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าริ้วรอยแห่งวัย อันนี้ตาม
ค่ะ
อืม
วัยเลยก็คือฮอร์โมนลดลงนะคะ
ครับ
ก็จะมีการผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทำลายคอลลาเจนมากขึ้น อันนี้ก็จะเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่เป้จะมาเน้นย้ำ
ค่ะ
เป้ขอพูดกลับไปที่ริ้วรอย2ประเภทนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ริ้วรอย2ประเภทนี้เนี่ยเราก็สามารถ แก้ได้ที่ต้นเหตุก็คือเวลาผิวแห้งเราก็เติมน้ำให้กับผิวเติม
อืม
อืม
ความชุ่มชื้น เติมพวกสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ค่ะ
ครับ
เติมคอลลาเจนเข้าไป
ครับ
นะคะ แต่วันนี้ริ้วรอยที่เป้จะเน้นหนักเลยก็คือริ้วรอยแห่งการแสดงอารมณ์นั่นเอง
ครับผม อ
อ๋
นะคะ
ื
อ
ม
บางทีเนี่ยคนเรา ดูละครเพลินๆหรือว่าทำงานเครียด
ค่ะ
ยิ้มหัวเราะ
ๆยิ้มหัวเราะหรือว่าเครียดคิ้วขมวดนะคะก็
ครับ ครับ
อืม
จะเกิดริ้วรอยได้ชัดเจนขึ้นตรงบริเวณระหว่างคิ้ว
ค่ะ ค่ะ
หางตาอะไรอย่างนี้บางคนขับรถไปแล้วก็แบบไม่
ค่ะ
เครียดอืม
ได้ใส่แว่นกันแดดถูกไหมคะเขาก็จะ
อ๋อ
เพ่ง
ต้องเพ่งตลอด
ใช่ไหม
อื
เวลาหยีตา
ครับ
ม
หางตาก็จะเกิดรอยขึ้นมา
ค่ะ
อืม
วันนี้เราจะมีการดูแลผิว
ค่ะ
ที่ลดเลือนริ้วรอยแบบเรียกว่าทางกายภาพ
ครับผม
อืม
นะไม่ได้ไปเติมเต็มสารต่างๆ
ครับ
คือก็เติมเต็มบ้างแหละ แต่ว่าจะเน้นทางด้านกายภาพเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำเอาเป็นตัวแรกนี้เลยก่อนดีกว่าค่ะ
ตัวไหนดีครับ
ตัวนี้ตัวริมขวามือนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือ Biotrinox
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 Anti-Wrinkle
นี่ขวดสวย
ค่ะ
Treatment
มากเพิ่มหยิบให้นี่เลย
อื
ใช่ค่ะ
ครับ
ม
ชื่อของเขาก็คือ Biotrinox จะมีฤทธิ์คล้ายๆกับไปพ้องกับ
อืมตัวนี้ครับ
Botox
ใช่กำลังจะถาม
อ๋อ
ใช่ไหม
เลยชื่อคล้ายกันมากเป็นยังไงครับเกี่ยวข้องกันยังไงไหม
ค่ะ ก็คือการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยมันมีสารสำคัญสารหนึ่งที่ชื่อว่าอาจิราลีน
ครับ
ค่ะ
อาจิราลีนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือน
อะซิลาลีนอืม
ให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลาย
อ๋อก็เหมือน
นะคะ
อืม
กับที่คุณหมอเล่าให้เราฟังว่าการฉีดโบท็อกซ์คือการเขาเรียกว่าทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว
ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
ใช
ก็คล้ายๆ
่
เหมือนกันเลย
กัน
พอนึกถึงโบท็อกซ์นึกถึงผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนก็ต้อง
คล้ายกันเลยครับ ครับ
Biotrinox นั่นเอง
อืมค่ะ
Biotrinox อืม
นะคะ พอกล้ามเนื้อคลายตัวเนี่ยไอ้เจ้าริ้วรอยบริเวณที่กล้ามเนื้อมันหดตัวเนี่ยมันก็จะเริ่มจางลงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ครับ
อาซิลิลีนใช่ไหมคะคุณเป้
ใช่
อืม
ค่ะ
ขอลองหน่อยนะครับ
นอกจากนี้เขายังมีสารบำรุงผิวตัวอื่นๆอย่างเช่นแอนทาร์กติซีน
ค่ะ
ชื่อก็คือสกัดจากสาหร่ายแห่ง
อืม
ทะเลแอนตาร์กติก <laughs> ดูแบบหรูหรามากนะคะตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวนั่นเองค่ะ
อื ม ใช่ค่ะ ค่ะ วิธีการใช้ล่ะคุณเป้
วิธีการใช้ก็คือเรา
ใช้เหมือนครีมทั่วไปไหมครับ
ใช้เหมือนครีมทั่วไปค่ะ พอเราทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้วเราก็ลง
ครับ ครับ
Bio Trinox ได้เลยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ค่อยทาพวกซีรั่มบำรุงผิวหรือว่ากันแดดตอนเช้าอะไรอย่างนี้ค่อยตามไป
ลงได้ทั่วหน้าเลยไหมคะ
เป็นเนื้อครีมบาง
ลงได้ทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วก็เน้น เฉพาะ 4 จุดสำคัญที่เราจะเกิดริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์
สี่จุด
ครับ
ค่ะจุดไหนบ้างเอ่ย
ใช่ อย่างเช่นหว่างคิ้ว
อืม
อืม
นะคะหางตา
ครับ หว่างคิ้วหางตา
ผิวหางตา
ร่องแก้มเวลายิ้มมากๆนะคะ
ครับ ร่องแก้ม
อุ้ยแต่ว่า
แล้วก็มุมปาก
มันบางมากเลยพี่ตั้ม
บางบางเนื้อครีมบางมาก
บ้าง แล้วก็
แล้วเย็นด้วย
ใช่
คือทาทั่วใบหน้าได้แต่ว่าเน้นในจุดที่เป็นสองสามจุดที่เป้ว่ามาด้วย
ใช่ค่ะ
หว่างคิ้ว หางคิ้วแล้วก็ร่องแก้ม
ต้องนวดไหมคะคุณเป้เวลาทา
ร่องแก้มมุมปาก warm ครีมเสร็จแล้วก็ทาแล้วก็นวดเล็กน้อย
ครับ
นะคะวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการนวดกัน
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะคะก็คือตัวที่จะช่วยในการนวดผิวได้เนี่ยก็นิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่านิ้วมือมันก็จะมีความสากอยู่นะ มันผิวมันก็
ครับ
อืม
ไม่เรียบนะบางคนก็ลง
ค่ะ
ลงแรงที่นิ้วได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ถูกไหมคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วย
ครับ
ในการเขาเรียกว่านวดเนื้อครีมให้ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ
อืม
อ่า
Face Contour Applicator นั่นเอง
อ่าค่ะ
นะคะ ออกแบบมาโดยใช้วัตถุดิบพิเศษก็คือเป็น Stainless Steel
นี่เป็นแท่งอย่างนี้
อื ม
ใช่ไม่ทำปฏิกิริยากับพวกเนื้อครีมต่างๆ
ลองไปถือสิ ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใช้ได้ง่าย
อืม
ใช้ได้สะดวก มีด้ามปลายตรงนี้ใช้ตักเนื้อครีมแต่ถ้าเป็น
ครับ
Biotinox ใช่ไหมคะ เราลง
แล้วก็บีบ
แล้วก็บีบแล้วก็
อืม
แต้มเนื้อครีมลงเป็นจุดๆไว้ก่อนที่
ค่ะ
ครับ
บริเวณที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ทาตัวใช้
อืม
Face Contour เนี่ยช่วยค่อยๆนวดไปได้นะคะ
อื ม
แต่ทีนี้ปัญหาของ Biotinox ก็คือเนื้อครีมเขาซึมซาบเร็วถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พอเราทาอันนี้เข้าไปเราใช้ Face Contour ด้วยเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบมันติดผิว
มันคือที่
มันไม่ได้
อืม
มันซึมไปเร็วน่ะว่าอย่างนั้นเถอะเออ
ซึมไปแล้วใช่ อันนี้มันก็จะกลายเป็นแค่เอาอันนี้ไปนวดผิวเฉยๆ
เออมันก็จะแบบ
ครับ
นะคะ
ติดนะเออ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่อง Face Contour กันต่อ
ครับ
ค่ะ
แนะนำวิธีการใช้ Biotinox คู่กับตัวนี้ก่อนดีกว่า ก็คือตัว
ครับ
Natural Vitamin E
อ้าวตัวนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยว
หรือ Natural E ของเรานี่เอง
มา
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ครับ
นะคะ ตัวนี้ เป็นวิตามิน E ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือช่วยลดริ้วรอยอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้ว
อืม
ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่แล้วแต่เราจะเอามาเล่น
ค่ะ
ครับ
DIY วันนี้ก็คือเอามาเล่นกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
อืม
เขียนว่า natural ด้วยแปลว่าอะไรครับเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติจริงๆครับ
เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็อยู่ในรูปแบบของน้ำมันสามารถ
อืม
อืม
อ๋อเป็นน้ำมันเหรอพี่ตั้มขอ
ใช่
ครับ
ดูหน่อย
เอาเลย
ปกคลุมผิวได้ดีลดการสูญเสียความชุ่มชื้น
นี่เลยครับ
ควรทาตอนไหนคะ
จากผิวได้ อันนี้ก็แนะนำให้ทาตอนกลางคืน
ครับ
วิตามินอีบริสุทธิ์เลย 100%
บริสุทธิ์เลย
ใช่
ขวดสวยจัง
ว่ายตาย
นี่เราบีบมาแล้วเราสามารถทาได้เลย หรือบางคนไม่ชอบกลัวมัน
ครับ
ใช้ร่วมกับ Biotrinox หรือผลิตภัณฑ์อีกตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆก็ได้
ทาเลยคุณเป้มือดิฉันจะได้
ครับ
อ่ะ
นิ่ม
ครับ เสริมซึ่งกันและกัน
เสริมซึ่งกันและ
อ๋อมันผสม
อืม
กัน
ได้หมดใช่ไหมคุณ
ครับ
ผสมได้หมด
เป้
บางทีเราอาจจะทา Biotrinox ก่อน แล้วค่อยทาวิตามิน
ครับ
E ก็ได้
อื
อ๋อ
ม
นะคะ
อืม
อันนี้มันก็จะรู้สึกถึงความ
ชุ่มชื่น
ชุ่มชื่น มีน้ำมันเคลือบผิวมากขึ้น นะคะ
มือเล็กไป
จะเป็นตัวช่วยทำให้ซึมสู่ผิวได้ง่ายขึ้นไหมถูกไหมเพราะบิโอไทนอลเขาซึมง่ายอยู่แล้ว
อ่ะ
ซึมง่ายอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับก็จะ
อืม
ค่ะ
เสริมช่วยได้
เสริมกันก็ได้
โอ้แต่เขาชุ่มชื่นจริงๆ
ให้วิตามินอ e ซึมได้ง่ายขึ้น
ค่ะเหมาะมากสำหรับ
ใช่
อืม
คนผิวแห้งบอก
แน่นอน
ใช่
เลยจริงๆ
แน่นอน
ถ้า
ครับ
จะใช้ Natural E เดี่ยวๆเลยเนี่ยก็ได้
ครับ
คนผิวแห้งแนะนำเลย
ครับ
นะคะ
คนนอนห้องแอร์เนี่ย
ใช่
อืม
ก็ลงครีมบำรุงผิว
ครับ
ค่ะแล้วตัวต่อไปล่ะคะคุณเป้
ค่ะ ตัวต่อมาตัวนี้เลยค่ะ ที่จะแนะนำก็คือ
ครับ
Gambolas Bute Lifting and Contouring Serum for Face and Neck
โอ้โห
For face กับ neck
ชื่อนี่ชัดเจนมากเลยนะ
ใช่
สำหรับหน้าและคอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนยกกระชับผิว
ครับ
อื
อย่าง
ม
เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอะค่ะ
สารสำคัญอะไรที่ช่วยในการยกกระชับผิวคะ
ครับ
ตัวแรกเลยก็คือ Natural Gum
ครับ
นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติในการเหมือนคล้ายๆกาวนิดนึงแต่ความจริงแล้วไม่
อ๋อ
อืม
ได้มาจากกาวนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ครับ
ช่วยยกกระชับผิว
อา
ทำให้ผิวรู้สึกกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ
อืม ดังนั้นเดาว่าเนื้อครีมน่าจะรู้สึกหนืดๆหน่อย
อืม
ได้ค่ะพี่ตั้มลองดู
ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่กาว
อา
ไม่ใช่กาวแน่นอน
ไม่ใช่กาว
ตัวนี้เวลานวดเนี่ยเรานวดตั้งแต่คอขึ้นมาถึงหน้าเลยใช่ไหมคะคุณเป้
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนลืมผิวคอถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ผิวคอก็บ่งบอกถึงอายุได้ เป็นไงคะพี่ตั้มรู้สึกเหมือนกาวไหมคะ ไม่
คือไม่ได้เหนียวนะไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะตอนนั้น
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือเนื้อครีมนุ่ม
เนื้อครีมนุ่มแล้วก็ค่อน
นุ่มแหละ
ค่ะ
ข้างจะบางเบา
ครับ ครับ
นะแล้ว
อืม
บางเบา
ทีนี้เราสามารถใช้คู่กับ Face Contour Applicator ก็ได้
อืมครับ
ค่ะในการผลักวนเนื้อครีมลง
นะคะ ใช่
ให้ซึมเข้าไปในผิวง่าย
ไป บนใบหน้าเรา
อืม
ขึ้น
นะคะเอาละค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะโอ้โหผลิตภัณฑ์เนี่ยเรียกได้ว่าครบถ้วนครบเครื่องเลยจริงๆนะคะก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับตัวเองแล้วก็มีตัวช่วยมีเครื่องมือช่วยในการผลักครีมลงไปด้วยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะยังไงก็สนใจติดต่อที่ศูนย์ธุรกิจของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพนิดาบริสุทธิ์มากค่ะคุณเป้คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการติดต่อกับพวกเรานะครับติชมหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่ giveme5@giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการชมรายการของพวกเราย้อนหลังนะคะ คลิกเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ ที่ www.giffarinechannel.com นะคะ หรือติดตามความเคลื่อนไหวคลิกไลค์กันได้เลยค่ะ ที่ www.facebook.com นะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปค่ะ ดิฉันมี VTR นะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เป็น VTR เกี่ยวกับการใช้ Face Contour Applicator
ครับ
หรือไอ้เจ้าตัวช่วยผลักครีมเข้าไปในใบหน้าของสาวๆนี่แหละนะคะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วย VTR ตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจวัตรประจำวันเป็นหนึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดริ้วรอยถาวร ไม่ว่าจะเป็นการนอนตะแคง การวิ่งแบบแรงๆ หรือเดินเร็วๆ ทำให้หน้าเกิดการเขย่า เพราะการกดทับและการเคลื่อนไหวของใบหน้าอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทำให้เกิดการกระจุกตัวของไขมันใต้ผิวหนัง ผิวภายนอกจึงปรากฏริ้วรอยล่องลึกและหย่อนคล้อยอย่างที่ไม่มีใครปรารถนา Giffarine Face Contour Applicator อุปกรณ์สำหรับนวดเกลี่ยผิวหน้า ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และคลายการกระจุกตัวของไขมันใต้ผิวหนัง จากการกดทับเป็นเวลานาน อันเป็นสาเหตุให้เกิดริ้วรอยถาวรบริเวณร่องแก้ม ใต้ตา และมุมปาก ด้วยคุณสมบัติที่เป็นเลิศทั้งในด้านวัสดุที่เป็นสเตนเลสสตีล 316 ซึ่งเป็นสเตนเลสเกรดดีที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ใช้สำหรับทำเครื่องมือแพทย์ จึงไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และไม่ทำปฏิกิริยากับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และสารเคมีใดๆ อันเป็นต้นเหตุของการเกิดสนิม จึงสามารถใช้กับทุกผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนได้ และด้วยการออกแบบที่พิถีพิถันในมิติด้านน้ำหนักที่เหมาะสมต่อการกระจายไขมันที่กระจุกตัวใต้ผิวหนังได้ดี รวมถึงมิติของรูปร่างที่ถูกรังสรรค์ขึ้นเพื่อให้ใช้งานง่ายและผ่อนแรงในการกระจายเนื้อครีมไปสู่ผิวพรรณได้อย่างเหมาะสม ทำให้ Giffarine Face Contour Applicator คือมิติใหม่แห่งการปรนนิบัติผิวที่คุณต้องการ หลังล้างหน้าในทุกเช้า ให้ Giffarine Face Contour Applicator เป็นผู้ช่วยในการดูแลผิวพรรณที่ผ่านการกดทับในยามค่ำคืน เริ่มต้นด้วยการใช้ Giffarine Face Contour Applicator ในน้ำอุ่น 40 องศาเซลเซียส เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง และแตะครีมบำรุงผิว แล้วนำมานวดเกลี่ยวนเบาๆเป็นรูปก้นหอย บริเวณร่องแก้ม มุมปากและใต้ตา ในทิศทางยกผิวขึ้น เพื่อเกลี่ยไขมันที่กระจุกตัวตามการกดทับของท่านอน ซึ่งก่อให้เกิดการแยกส่วนของไขมัน อันเป็นเหตุให้เกิดริ้วรอยถาวร บริเวณร่องแก้ม ใต้ตา และมุมปาก ก่อนนอนปรนนิบัติผิวอีกครั้งหลังล้างหน้า ด้วยการใช้ Giffarine Face Contour Applicator แตะครีมบำรุงผิว แล้วนำมานวดวนเบาๆเป็นรูปก้นหอย บริเวณร่องแก้ม มุมปาก และใต้ตา ในทิศทางยกผิวขึ้น ไอความเย็นจากเนื้อสเตนเลสสตีล 316 จะช่วยกระตุ้นให้ผิวสดชื่น คลายความเหนื่อยล้า และกระชับความหย่อนคล้อยได้เป็นอย่างดี ได้เวลาคืนวัยเยาว์ให้ผิวสวยใส ไร้ริ้วรอย และบอกลาความหย่อนคล้อยของใบหน้า ด้วย Giffarine Face Contour Applicator ทุกวัน